ถ้าเป็นเช่นนั้น ลองคิดใหม่อีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้เข้าไปแทรกแซงความเป็นจริงด้วยวิธีทางกายภาพใด ๆ แต่มันกลับตอบสนองต่อคุณ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นหลักฐานว่า มีชั้นของความเป็นจริงที่มองไม่เห็น ซึ่งเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน และคุณสามารถส่งอิทธิพลต่อมันผ่านจิตสำนึกของตัวเอง แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่า หากคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมสมาธิของตัวเอง คุณสามารถควบคุมบางส่วนของระบบจำลองนี้ได้ คุณสามารถค้นหาช่องโหว่ของมัน และใช้ช่องโหว่เหล่านั้น เปิดประตูไปสู่เสรีภาพ แต่ระบบนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณรู้ความจริงนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณลืมพลังที่แท้จริงของตัวเอง มันใช้ทุกวิถีทาง